SolidWorks Tutorial ในหัวข้อนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของบทที่สองนะครับ เรื่องของงาน Assembly นะครับ ต่อยอดจากบทที่หนึ่งนะครับ ที่เราเขียน Part กันมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ในบทนี้ครับ เราก็จะต้องทำการเขียน Part ขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นเพื่อที่จะทำการประกอบนะครับ ประกอบบนหน้าต่าง Assembly นะครับหลังจากนั้นลองมาดูกันว่าในหน้าต่าง Assembly นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ move ต้องการที่จะ rotate นะครับ หรือต้องการที่จะประกอบงาน เราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับนะหลังจากนั้นนะครับ ลองมาดูเรื่องของการ create display state นะครับ ว่าการปรับเปลี่ยนเฉดสี การการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการโชว์นะครับ มีวิธีการปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ที่ SolidWorks ครับ เรามาเขียน part กันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อยอดจากบทที่หนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มทำการเขียน part ขึ้นมาก่อนเลยหนึ่งชิ้น ผม new นะผมเลือกคำสั่ง ผม new ครับ ผมเลือก part ผมกดโอเคไปนะครับหลังจากนั้นนะผมต้องการสร้างชิ้นงานนะครับที่ front plane นะผมไปที่แท็บ feature นะครับ เลือกคำสั่ง extrude boss base ตัวนี้นะเลือกที่ front plane เพื่อที่จะทำการเขียนนะครับหลังจากนั้นผมไปเขียนกรอบสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับ เขียนที่ตำแหน่งนี้ครับ origin นะครับลากชิ้นงานขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ชิ้นงานของผมนะครับ มีระยะกว้างคูณยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรคูณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension ในการกำหนดขนาดเลยนะครับ ที่เส้นนี้ครับเป็นความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ กดโอเคไป ด้านนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะครับ กดโอเคไป ดังนั้นครับผมต้องการที่จะทำชิ้นงานเป็นความหนา ให้มีความหนาเท่ากับ เก้าสิบ นะครับ ตามที่ผมต้องการนะผมก็ exit จาก sketch ตัวนี้นะหลังนั้นผมใส่ระยะ depth เลยนะที่ผมต้องการก็คือระยะนี้ครับ ใส่เข้าไปเป็น เก้าสิบ กดโอเคไปนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นละนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นครับ ชิ้นงานของผมนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ผมก็ทำการลบมุมนิดหนึ่งมุมนี้นะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ fillet ตัวนี้ที่แท็บ feature ใช้คำสั่ง fillet ครับ ผม fillet เป็นระยะนะครับ มุมนะครับเรเดียนเท่ากับ สิบ มิลนะครับ ตรงไหนบ้างครับ ที่ขอบนี้ ที่ขอบนี้ครับ ผมก็คลิกตามขอบที่ผมต้องการที่จะ fillet เลย ที่ขอบนี้ด้วยครับ กดโอเคไปนะครับ ได้ละตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ดังนั้นตัวชิ้นงานของผมนะครับที่จะทำการประกอบนะครับ จะต้องเป็นช่องนะครับ มีความหนานะครับ เหมือนเป็นหลุมออกมานะครับ เหมือนเป็นหลุมตรงนี้ประมาณให้เหลือเนื้อความหนาประมาณ สี่ มิลนะครับ ผมใช้คำสั่งนะครับที่ชื่อว่า shell คำสั่ง shell ตรงนี้ก็คือเป็นคำสั่งที่ทำให้เหลือผนังบางนะครับ ตามที่เราต้องการ โดยที่เราเลือกครับว่าเราจะเปิดช่องด้านไหนนะผมใช้คำสั่ง shell นะครับ ผมบอกว่าความหนาผมต้องการ สี่ มิล ผมต้องการเปิดช่องไหนบ้างครับ Face Remove ก็คือผิวนี้ เปิดช่องด้านหน้าเลย เดี๋ยวให้เหลือผนัง สี่ มิลตามที่เราต้องการเอง กดโอเคไป เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ การทำผนัง shell ตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ ผมต้องการนะครับเขียนชิ้นงานชิ้นนี้เพื่อเข้าไปประกอบกับตัว part ในบทที่หนึ่งนะครับ โดยที่ตัวนี้ครับอาจจะเป็นร่องเสียบเข้าไปใน part ชิ้นงานที่หนึ่งนะผมอาจจะต้องตัดนะครับ ตัดความหนาตรงนี้ทิ้งไปนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะไปล็อกกับตัวชิ้นงานนะครับ อีกชิ้นหนึ่งได้นะผมก็เลือกคำสั่งที่เป็น extrude cut นะครับเลือก face ประมาณนี้ครับ ที่ face นี้นะครับ เพื่อที่ผมต้องการเขียนสเก็ตโดยผมใช้คำสั่งนะครับ ในการ copy ขอบงานก่อนนะครับให้เป็นเส้นสเก็ตโดยใช้คำสั่ง convert entity ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกผิวนี้เลยนะครับ ในการ convert กดโอเคไป เราก็จะได้เส้นขึ้นมานะครับ ตามขอบงานตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมตัดไม่หมดทั้งความหนานะตัดครึ่งเดียวพอนะครับ ให้เป็นความหนา สี่ มิล ตัดครึ่งเดียวก็คือให้ออกไป สอง มิลนะผมก็เลือกเส้นสเก็ตตัวนี้ครับ แล้วใช้คำสั่ง offset entity ในการ convert หรือว่า offset ชิ้นงานนั่นเองนะครับ ที่สเก็ตชุดนี้อ่ะอันนี้อยู่ด้านนอกครับ revert เข้ามาด้านในนะครับ ระยะผมบอกว่า สอง มิลประมาณนี้อ่ะ revert ทิศทาง ระยะประมาณ สอง มิลประมาณนี้ครับ กดโอเคไป เราก็จะได้ละเส้นตัวนี้นะครับดังนั้นเส้นนี้ครับผม exit sketch ออกไป ผมตัด depth เข้าไปลึก ยี่สิบมิลลิเมตรพอ กดโอเคไปครับ นี่นะครับ ก็จะทำลักษณะเป็นช่องนะ พร้อมที่จะไปประกอบกับโมเดลอีกชิ้นหนึ่งละนะครับ แต่ที่โมเดลนี้ครับ ผมต้องการใส่เฉดสีเข้าไปนิดหนึ่งนะ เพื่อความแตกต่างนะผมคลิกเมาส์ขวาที่ชื่อ part ตัวนี้นะแล้วเลือกคำสั่งที่เป็น appearance นะครับ แล้วเลือกใส่เฉดสีที่ part นะครับ กดเข้าไปนะครับ ใส่เฉดสีที่เราต้องการเลย ผมเลือกเป็นสีน้ำเงิน กดโอเคเลยนะครับ ชิ้นงานของผมก็จะกลายเป็นสีนี้แหละนะครับนะดังนั้นผมได้ชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เซฟเลยนะครับ เซฟเข้าไปนะครับ เซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปครับ ตั้งชื่อเป็น part นะครับ part สอง กดเซฟไปนะครับนะครับนั้นผมลองไปเปิดหาตัว part ที่หนึ่งก่อนที่ผมเขียนเอาไว้ part ที่หนึ่งผมก็ Open ขึ้นมาก่อนนะครับ part ที่หนึ่งผมเซฟไว้ที่นะครับ ไดรฟ์ C Program Files ครับ โฟลเดอร์ที่เป็น SolidWorks Corp นะครับ โฟลเดอร์ SolidWorks นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ที่เป็น Simple Tutorial ครับ แล้วก็ที่บทที่สองนะครับ เปิดขึ้นมาก่อนเลยนะ เป็นชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ก็คือเป็น part ชิ้นที่หนึ่งที่เราเขียนขึ้นมานั่นเองนะครับ ดังนั้นผมต้องการนำชิ้นงานทั้งสองชิ้นไปประกอบกัน ผม new ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่าง ผมใช้คำสั่ง ผมเลือก Assembly ครับ กดโอเคไปนะพอเข้ามาหน้าต่าง Assembly นะครับ เขาก็จะมี part ที่เราเปิดไว้อยู่ด้วยกันสองชิ้นตรงนี้ ผมเลือก part ชิ้นที่หนึ่งก่อน ก็คือชิ้นนี้ ลองลากเมาส์ออกมาดูนะครับ คลิกแล้วก็ลากเมาส์มาดู ก็จะเป็นชิ้นนี้ครับ ผมวางไว้ตำแหน่ง Origin เดียวกัน กดโอเคไปเลยนะครับดังนั้นผมต้องการเพิ่มนะ เพิ่มชิ้นงานเข้ามาอีกหนึ่งชิ้น เพื่อทำการประกอบครับ ผมไปที่แท็บ Assembly ตัวนี้ เลือกคำสั่ง Insert Component นะเพื่อที่จะดึง part ขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น อีกชิ้นหนึ่งก็คือ part ชิ้นที่สองนั่นเองนับลากขึ้นมา ลากขึ้นมา นับลากมาวางประมาณนี้ได้เลยเหมือนกัน เรียบร้อยแล้ว ได้ชิ้นงานทั้งสองชิ้นตามที่ผมต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลองมาดูนะครับวิธีการประกอบนะครับ ชิ้นงานให้เข้าที่ตามที่เราต้องการนะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้ครับ ถ้าผมต้องการที่จะหมุน rotate ตัวชิ้นงานนะครับ ผมใช้วิธีการเลือกคำสั่ง rotate โดยการคลิก ลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับ แล้วก็ rotate ชิ้นงานขึ้นมาประมาณนี้ ส่วนถ้าผมต้องการหมุนชิ้นงานเพียงชิ้นเดียวนะผมใช้วิธีการคลิกเมาส์ขวาที่ชิ้นงานที่ผมต้องการหมุน แล้วก็นะครับหมุนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็คือคลิกเมาส์ขวาค้างไว้ที่ชิ้นงานแล้วก็หมุนนะหลังจากนั้นนะถ้าเราต้องการที่จะประกอบนะอย่างโมเดลตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการประกอบคือขอบนี้ครับ ขอบด้านหลังตัวนี้กับขอบนี้นะครับต้องชนกันต้องติดกันแน่นนะครับ โดยชุดคำสั่ง mate จะอยู่ที่แท็บ Assembly คำสั่ง mate ตัวนี้นะครับ ในชุดคำสั่ง mate นะครับทำงานยังไงนะครับ คือเราเลือกตำแหน่งที่เราต้องการประกอบนะครับ มาใส่ช่องนี้ แล้วก็เลือกรูปแบบของการประกอบครับ ว่าเราต้องการประกอบแบบไหน อย่างเช่นคำสั่งแรกก็คือนะครับ coincident นะครับ ตัวนี้ก็คือประกอบติดกัน หรือ parallel ก็คือขนานกันนะครับ หรือ tangent กันก็ได้ หรือนะครับ concentric ก็ได้นะ เป็นการร่วมศูนย์แล้วแต่ตำแหน่งหรือรูปแบบที่เราต้องการประกอบนั่นเอง อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ผมต้องการ mate ให้ติดกันระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับถ้าใครไม่เห็นผมซูมเข้าไปดูนิดหนึ่งผมเลือกเลยครับ ผมเลือกขอบนี้ แล้วก็เลือกขอบนี้นะครับสองขอบครับ สังเกตดูครับ ขอบทั้งสองขอบก็มาอยู่ในนี้ แล้วก็ซอฟต์แวร์ Active นะครับ ก็คือเลือกใช้คำสั่ง coincident ให้เราก่อนเลย ก็คือให้มันติดกันนั่นเอง กดโอเคไป นะครับ ได้แล้วการประกอบหนึ่งชิ้นลอง move ดูครับ ชิ้นงานก็จะบิดยกอย่างนี้ได้แต่เส้นนี้จะไม่ไม่หนีกันละนะครับหลังนั้นผมต้องการประกอบงานต่อแน่นอนครับ อย่างเช่นประกอบงานอะไรบ้าง เอาผิวนี้กับผิวนี้ต้องอยู่ในระนาบแฟลตเหมือนกัน เรียบเหมือนกัน นะครับ ผมเลือกคำสั่ง mate นะ ผมก็เลือกตำแหน่งที่ผมต้องการเลยก็คือผิวนี้กับผิวนี้ครับ coincident กันเหมือนกัน กดโอเคไปนะครับ ตำแหน่งไหนเพิ่มอีกไหม ผมเลือกคำสั่ง mate นะครับ ผมเลือกผิวนี้เพิ่มเข้าไป ผมเลือกผิวนี้เพิ่มเข้าไป นะครับ กดโอเคไปนะครับ ได้แล้วนะครับ เป็นการประกอบชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะประกอบเข้าล็อกนะครับ ตามตำแหน่งที่เราต้องการเลย เรียบร้อยแล้วนะครับทำการประกอบกัน นะครับ ดังนั้นเวลาเราอยู่ในหน้าต่าง Assembly แล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะเปลี่ยนเฉดสี เปลี่ยนวิธีการแสดงผลต่างๆ ตัวนี้นะครับ เราต้องการเปลี่ยนยังไงได้บ้างนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนเฉดสีพวกนี้นะครับ ผมให้ใช้คำสั่งนะครับ ที่ตรงนี้ครับ ตรง Display Page ตรงนี้ เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือจะโชว์รายละเอียดเลย อย่างเช่นตัวแรกเลยคือเป็นการ Hide Show นะครับ Hide Show ชิ้นงานนะครับ ช่อง dot pi นะเป็น Display Mode ก็คือลักษณะของการโชว์ครับ อาจจะโชว์เป็นผิว อาจจะโชว์เป็นเส้นปะอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ลองคลิกเลือกดู คลิกที่ช่องที่สองตรงนี้ครับ อ่ะ ก็จะมีอีกประมาณ ห้า รูปแบบให้เราเลือกเลยนะครับ เป็น wireframe นะครับ เป็น hidden line นะครับ หรือว่าจะเป็นเฉดอย่างเดียว ไม่มีขอบงานก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรนะครับ หรือช่องถัดไปเป็นช่องนี้ครับ ช่องนี้จะเป็นเรื่องของ appearance นะครับ เป็นเฉดสีละ นะครับ ขึ้นอยู่กับ เรานะครับว่าเราต้องการเฉดสีอะไร หรือช่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของอการโชว์ลักษณะของการ โปร่งใสนะครับ แล้วแต่เลยว่าเราต้องการใช้หรือเปล่า อย่างเช่นนะครับ ตำแหน่งแรกเลย ผมต้องการที่จะทำการเปลี่ยนชิ้นหลัง ชิ้นใหม่ที่ผมดึงที่ผมเขียนขึ้นมา เปลี่ยนเป็นแบบโชว์แบบโชว์เป็นเส้น wireframe เห็นไหมครับ ก็ให้โชว์เป็นขอบอย่างเดียว นะครับ หรือว่าให้โชว์แบบมีเส้นปะด้วย ก็จะได้เหมือนกันจากตัวนี้ นะครับ หรือที่ว่าชิ้นแรกครับ ชิ้นที่หนึ่งตัวนี้ คลิกช่องที่สามครับ แล้วเปลี่ยน appearance เอาเป็นเฉดสีเดียวกันเลยก็ได้ นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นเฉดสี ที่อยู่ใน assembly ส่วนสีใน part จะเป็นสีนี้ครับ ส่วนสีสีที่อยู่ใน assembly จะเป็นสีนี้ นี่ จะมีสามเหลี่ยมอยู่ซ้อนอยู่ด้านบน นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับตัวอย่างของการโชว์ในเรื่องของเฉดสี แล้วก็รูปแบบของการประมวลผลต่างๆนะครับ แล้วก็รูปแบบของการประกอบงานนะครับ โดยใช้คำสั่ง mate นะครับ การเพิ่มชิ้นงานให้อยู่ใน assembly นะครับ